สวัสดีครับพบกันกับ CGMT minecraft Tv นะฮะ วันนี้เราจะสอนทำประตูกลนะฮะ ประตูกลไก sticky piston มา stone อะไรก็ได้นะฮะบล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อก redstone torch redstone pressure plate ลองทำเลยนะฮะทำหมดเลย มาทำกันเลยนะ
ไอ้นี่มันบ้า ก็คืออย่างนี้ครับ ไม่มีใครขอยืมเงินของคุณปลาใหญ่ได้แน่ ทางนี้ผมปิดประตูล็อกไว้หมดทุกทาง
ทำอย่างนี้นะฮะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโห ทำไปนะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ไงล่ะเร็วไหมล่ะฮ่าฮ่าฮ่า นี่ฮะ นี่ครับประตู เหยียบนี่ออกอะ เอ๊ะ มานะ ดูนะต้องไปดู
คุณน้ำเพลงอาจจะเห็นผมว่าผมพยายามพยายามพยายาม แล้วเขาอาจจะใจอ่อนรับผมก็ได้
ดูนะฮะ
เอาไงคุณคันฮะ
นี่ฮะซอมบี้นะฮะ
ฉันเองปลาใหญ่
เฮ้ย
ว่าไง นี่โทรมาหาสหายคู่ใจเหรอ
จบคลิปแล้วกันนะฮะบ๊ายบาย